สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเย็นของวันศุกร์ที่สี่กรกฎาคม จากในภาพคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังรับชม แล้วก็รับฟังอยู่ขณะนี้ นี่คือภาพเหตุการณ์วินาทีระทึกที่ญี่ปุ่นครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหวพันกว่าครั้ง จากล่าสุดนะครับแถวในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ในช่วงไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยสั่งอพยพชาวบ้าน แปดสิบเก้า คนบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งทางใต้ของประเทศญี่ปุ่น หลังจากเจอแผ่นดินไหวรุนแรงในวันพฤหัสบดีที่สามกรกฎาคมก็คือเหตุเกิดเมื่อวานนี้นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเหตุแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดเลยนะครับนับเป็นพันกว่าครั้งในรอบนะครับ พวกชาวบ้านก็ถูกร้องขอ ให้อพยพไปยังสนามเด็กเล่นนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งบนเกาะอาคุเซกิด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นก็ได้รายงานว่าแผ่นดินไหวได้เพิ่มขึ้นนะครับรอบๆของเกาะอาคุเซกิเนี่ยแล้วก็เกาะโคโฮนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะโทคาระตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเวลา หกนาฬิกา จนถึงขณะนี้นะครับก็มีแผ่นดินไหวระดับความรุนแรงที่หนึ่งขึ้นไปนะครับเกิดขึ้นแล้ว ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งแล้ว ซึ่งเมื่อวานเย็นนะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกากว่าๆก็เกิดเหตุเกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับความรุนแรงอยู่ที่ระดับ หก ตามมาตราวัดของญี่ปุ่นนะครับบริเวณหมู่เกาะโทซิมะ ถือเป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนี้ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับที่มีญาติพี่น้องที่กำลังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับโทรไปถามข่าวข่าวข่าวกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ท่านใดที่มีแผนนะครับที่จะไปเที่ยวในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ก็ขอให้เช็คข่าวสารกันให้ดีๆนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีพายุนะครับหนึ่งลูก อยู่ใกล้ๆกับแถวทางญี่ปุ่นนะครับทางตอนใต้เนี่ย ก็คือ ที เอส ศูนย์ สี่ ดับเบิลยู เป็นพายุหมุนนะครับเป็นพายุระดับโซนร้อน แล้วก็ในทะเลจีนใต้ล่าสุดจากการอัปเดตล่าสุดนะครับก็มี พายุดีเปรสชันนะครับ ที ดี ศูนย์ ห้า ดับเบิลยู จากเมื่อวานนี้ที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็วันนี้ได้พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันเรียบร้อยนะครับก็คืออยู่ทางตอนบนๆของทางประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้ในมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้แล้วในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสงสัยว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหน เนี่ยนะครับประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือพายุดีเปรสชันนะครับตรงนี้คือประเทศญี่ปุ่น และตรงนี้ก็คือพายุโซนร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกจากภาพพื้นกระแสของลมชั้นมรสุมก็บ่งชี้นะครับว่าสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก ก็คือประมาณครึ่งเดือนครับครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ มรสุมที่ปกคลุมไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของทะเลอันดามันก็ดี ในประเทศไทยก็ดีหรือในบริเวณทางอ่าวไทย นะครับจากการอัปเดตของโมเดลก็บ่งชี้ไปว่า มรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้จะยังคงมีกำลัง ในระดับปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงเป็นช่วงเป็นเวลาไป นะครับก็ขึ้นอยู่กับวันและก็เวลานั้นๆซึ่งรายละเอียดในส่วนย่อยตรงนี้เราก็จะมาอัปเดตกันวันต่อวัน แต่ถ้าหากว่าเราดูจากภาพรวมก็คือจะยังคงมีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรง อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ประกอบกับสภาพอากาศในวันนี้นะครับแนวของร่องมรสุม ที่พาดผ่านอยู่ทางประเทศเมียนมา ทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยบ้านเรา ทางประเทศลาวตอนบนนะครับแล้วก็มีความกดอากาศต่ำเนี่ย ปกคลุมอยู่ในพื้นที่ทางประเทศลาวตอนบน บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็ปกคลุมทางช่วงประเทศเวียดนาม จากปัจจัยดังกล่าวนี้เองนะครับจึงส่งผลทำให้ มรสุมที่เข้ามาปกคลุมไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือ หรือทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันนี้ นะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางหลายๆท่านก็มีคำถามว่าคืนนี้พื้นที่ใด จะเป็นพื้นที่เสี่ยงกันบ้างจะได้เตรียมตัววางแผน ในการออกมากรีดยางในช่วงค่ำคืนนี้และเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชม มาเช็คเรดาร์สภาพอากาศของโมเดลนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเนี่ยก็จะมีฝนดีงามเป็นพิเศษเห็นไหมครับก็คือทางช่วงประเทศลาวทางตอนบน จะมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่มากมาย แล้วก็รวมถึงทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ของประเทศไทยบ้านเรานะครับฉะนั้นถ้าถามหาว่าคืนนี้จนถึงช่วงเช้ามืดพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงกันบ้าง ก็ตามในภาพนี้เลยนะครับก็คือถ้าหากว่าเราดูจากในภาพรวมนี้แน่นอนก็จะเป็นจังหวัดน่านของทางภาคเหนือ ทางช่วงจังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพื้นที่เสี่ยงก็จะอยู่ทางช่วงจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร และจังหวัดนครพนมนะครับส่วนในพื้นที่ที่เหลือก็ต้องวัดดวงนะครับเพราะว่าปริมาณของฝนเนี่ยก็จะกระจัดกระจายแล้วก็ปะปายกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คพื้นที่มีฝนกันนะครับในช่วงเย็นถึงค่ำของวันนี้ศุกร์ที่สี่ กรกฎาคมเริ่มกันที่บริเวณทางช่วงภาคเหนือนะครับ ทางด้านรับมรสุมก็มีฝนเข้าหลายพื้นที่นะครับ แถวทางบ้านห้วยทรายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน แถวบริเวณทางบ้านแก่นฟ้านะครับแล้วกลุ่มฝนก็เคลื่อนตัวไป เตรียมที่จะไปปกคลุมแถวทางห้วยทราย แล้วก็แถวทางช่วงแม่แจ๊ะแถวทางช่วงใกล้ๆกับขุนยวมนะครับก็มีฝน แล้วก็แถวทางช่วงป่าเหวแถวแม่เสลียง นะครับแถวทางกองกอยแถวแม่ทะลุ แล้วก็ในพื้นที่แถวอุ้มเลาะเหนือ ทางอมก๋อยแล้วก็ยางเปียง ก็มีประปรายทั่วไปนะครับแต่เน้นย้ำยังไม่ใช่ปริมาณของฝนตกหนักแต่อย่างใด นะครับ แล้วก็กลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวมาจากทางประเทศเมียนมาหรือพม่า นะครับแล้วเข้ามาปกคลุมแถวทางช่วงแม่ละ นะครับแล้วก็ทางแม่ละมาด ก็ปะปายกันไปแถวทางช่วงบ้านแม่แซม นะครับ แล้วก็ทางช่วงแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือนะครับแถวทางเจดีโค แถวทางพบพระแถวทางแม่กลองน้อยแถวทางช่วงห้วยเหลืองนะครับ ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็แถวทางจังหวัดตากทางตอนล่างช่วงทางอุ้มผาง นะครับอุ้มผางก็มีโอกาสแล้วก็ทางช่วงคลองลานทางอุดมทรัพย์คือด่านต่อไป ทางหนองใหญ่นะครับก็เตรียมตัวรับมือ หนองใหญ่โป่งน้ำร้อนนะครับเตรียมตัวรับมือ คาดว่า ประมาณสักหัวค่ำนะครับก็น่าจะขึ้นไปถล่มหลายพื้นที่ทำให้มีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูทางช่วงตอนบนนะครับก็มีอยู่กลุ่มหนึ่ง แถวถ้ำสันติสุขนะครับก็พาดผ่านมาแถว ทางช่วงแม่ค้านะครับ แล้วก็เฉียวๆแถวทางเชียงแสน นะครับแต่เป็นกลุ่มฝนเล็กๆทางช่วงจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีปะปาย แต่เน้นย้ำนะครับเป็นกลุ่มฝนเล็กๆกระจัดกระจาย แถวทางสันทรายในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เคลื่อนตัวไปทางห้วยทรายนะครับ ทางช่วงบ้านบัวนะครับมีฝนตกหนักทางบ้านถ้ำ แถวทางห้วยสิงห์นะครับค่อนข้างตกหนัก ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแล้วก็บ่อเบี้ยแถวงาวนะครับแถวงาว ก็มีฝนตกแล้วก็ทางทุ่งขำ ทางบ้านดามนะครับทางยับหัวนา ทางเวียงสาคอวังเทศบาลเมืองน่าน ทางแม่จริมบ้านก่อ แถวบริเวณทางวังหมอนะครับ แล้วก็ทางช่วงน้ำตวงทางศพมาง ทางบ่อเกลือน้ำปัวพัฒนา นะครับแถวทางปัวแถวทางผาเวียงดอนมูล แล้วก็ท่าหวังผานะครับก็มีป่าปลาย แต่ปริมาณของฝนตกหนักเนี่ยจะเน้นแถวทางช่วงเทศบาลเมืองน่าน จะเป็นส่วนใหญ่นะครับแถวทางภูเพียง แถวทางบ้านเลืองนะครับเนี่ยนะครับพื้นที่แถวนี้แล้วก็ด่านต่อไปเวียงสา จอมจันทร์วังยาว ทางช่วงหาดไร่เตรียมตัวรับมือนะครับชุดใหญ่กำลังไป แล้วก็แถวทางช่วงวังชิ้นวังยาวนะครับแถวทาง เป่าปมแล้วก็ทางช่วงห้วยไร่เด่นชัย ทางตอนเหนือจังหวัดแพร่นะครับนาตอง แล้วก็แถวทางช่วงท่าปลา วังน้ำต้นนะครับก็เตรียมตัวก็มีฝนปะปายทั่วไป แล้วก็ทางช่วงตอนล่างๆของภาคเหนือ ก็มีปะปายครับแถวทางช่วงอ่าห้วยดั้งนะครับก็มีบ้างแต่แต่เป็นชุดเล็กๆนะครับเป็นชุดเล็กทางท่างามนะครับก็เป็นแบบเป็นปล่อยๆหรือเพียงแค่ฟ้าครึ้มๆเท่านั้น แต่ว่าถ้าจะให้ได้น้ำได้เหนือเนี่ยก็คือจังหวัดพิษณุโลกในตัวอำเภอเมือง แถวทางท่าโพแถวทางวังทอง แล้วก็แถวทางวังกระบากนะครับวังกระบากเนินสะอาด ทางเนินมะปางแถวทางห้วยบ่อทอง นะครับก็จะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่อยู่นะครับ ตกค่อนข้างหนัก จากนั้นจบไปทางภาคเหนือนะครับจบแบบคร่าวๆนะครับก็บางพื้นที่ก็ต้องกราบขออภัย ที่บางทีไม่สามารถพูดได้ทุกหมู่บ้านนะครับต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับมาต่อกันที่ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็แถวทางเวียงจันทร์ทางฝั่งลาวนะครับก็มีฝนตกหนัก กลุ่มฝนชุดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวมาปกคลุมทางจังหวัดหนองคายนะครับ แถวทางอำเภอท่าบ่อเต็มตัวนะครับแถวทางท่ากระถิน แถวทางพำไผ่แถวทางกลางใหญ่ แถวทางอำเภอนนวารีเตรียมตัวนะครับ ไม่เกินไม่เกินอ่าหนึ่งทุ่มสองทุ่มนี่ก็น่าน่าจะตกนะครับ แถวทางหนองสองห้องเตรียมตัวนะครับไม่เกินหนึ่งทุ่ม แถวทางหนองคายนะครับเตรียมตัวรับมือแถวทางจอมแจ้งแดนเมืองนะครับ ตกหนักตกเบาอย่างไรก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แจ้งเตือนรายงานสภาพอากาศเล่าสู่กันฟังมั้งนะครับว่าตกหนักมากหรือตกหนักน้อย นะครับคันแทนาขาดหรือไม่อย่างไร แถวทางแดนเมืองแถวทางกุดแคน แถวทางดงมดแดงนะครับแถวทางชัยพร นาโซ่คำมื่นนะครับจังหวัดบึงกาฬ แถวทางช่วงกำแพงเพชรแถวทางทุ่งสว่าง พรเจริญคำภูนะครับมีฝนตกแล้วก็ขอแสดงความดีใจด้วยท่าสิริขันธ์ท่าไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ต่อไปนะครับเตรียมตัวรับมือไม่เกินหนึ่งทุ่มนี้คำสมบูรณ์ไผ่ล้อมทางดอนดู นะครับก็คือทางช่วงจังหวัดนครพนม นะครับเตรียมตัวรับมือ แล้วก็ปะปายแถวทางช่วงจังหวัดอุดร นะครับจังหวัดอุดรก็กลุ่มฝนค่อนข้างดีอยู่นะครับคืนนี้ก็น่าจะตกอีกนะครับในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรแล้วก็แถวทางกกสะท้อน แถวทางหนองไผ่แถวทางสร้างบงแถวทางคำบอน คำหวาทองนะครับคำว่าทองแล้วก็ทับไห้ นาฝายนาเหล่านะครับ แล้วก็แถวทางคำหมากคูณ เสาเล่านะครับแล้วก็บ้านขาม จังหวัดหนองบัวลำพูในตัวอำเภอเมืองก็มีปะปายนะครับ แล้วก็โศกกันเหลืองนะครับเคลื่อนตัวไปโศกกันเหลืองทางหัวขั้ว ทางภูเก้านะครับแล้วก็ทางโนนศิลาเตรียมตัวนะครับโนนศิลาเตรียมตัวนาคำเตรียมตัวทางขามป้อมคำสมบูรณ์ เตรียมตัวนะครับไม่เกินหนึ่งทุ่มนี้นะครับก็มี มีกลุ่มเคลื่อนตัวไปนะครับ แล้วก็ทางช่วง จังหวัดมุกดาหารนะครับแถวทาง หนองหอยท่านะครับแถวทางดงหลวงนะครับอำเภอดงหลวง ก็มีฝนนะครับปะปายแล้วก็ทางใกล้ๆกับคำปาหลายทางดอนม่วยก็มีฝนนะครับ ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับก็มีมีฝนแต่ไม่ไม่ใช่ฝนตกหนักนะครับเป็นเป็นเป็นฟ้าครึ้มๆแล้วก็ถ้าตกก็เป็นฝนปล่อยๆเท่านั้นนะครับ แถวทางดงมันนะครับแล้วก็นาสีนวล นิคมคำสร้อยมีเฉียวๆแล้วก็แถวทางหนองสูงนะครับ คำชะอีนะครับก็พาดผ่านแล้วก็ชมสะอาด คำโพนสูงนะครับก็เตรียมตัวนะครับทางหนองพอกทางท่าสะอาด ก็มีปะปายเป็นช่วงๆไป แล้วก็ ทางช่วงจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็มีการก่อตัวนะครับเป็นครึ้มๆแดดๆแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆแล้วก็หยุดทางกรุงกรุงชัย ทางสีคูณทางพนานะครับ ทางพนาทางสีคูณแล้วก็ทางกุดทั่ว พิบูลมังสาหารนะครับพิบูลมังสาหาร แล้วก็นาจะหลวยก็มีบ้างนะมีบ้างนาจะหลวย แล้วก็ทางช่วงน้ำเกลี้ยงทาง เบญจลักษ์นะครับก็เป็นปล่อยๆทางโนนคูนนะครับซึ่งทางน้ำเกลี้ยงตกหนักแต่พอเคลื่อนตัวมาทางแถวเบญจลักษ์เนี่ยก็ รู้สึกเหมือนกำลังจะสลายตัวนะครับเป็นกลุ่มฝนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นไม่ใช่กลุ่มใหญ่ แล้วก็ทางช่วงสนมก็มีปะปายนะครับทางศิลาลาดเตรียมตัวนะครับศิลาลาดแล้วก็ ยโสธรอาจจะมีบ้างนะครับเตรียมตัวแถวทางบ้านเดิด ศาลานะครับแล้วก็แถวทางหนองแล้งหนองฮีหัวดงสุวรรณภูมิ นะครับแล้วก็กู่กาสิงนะครับกู่กาสิงสะแบง ก็ตกหนักนะครับแถวทางน้ำคำ นะครับแล้วก็ทางบ้านกู่ทางสะพะทางสะโพนทองนะครับแล้วก็บ้านจาน เด่นลาดนะครับ ก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นแล้วก็ทางช่วงกระสัง ทางกระสังในตัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีบ้างปล่อยๆแต่ไม่ใช่ฝนตกหนัก ทางสวายจีกนะครับแต่ก็แถวทางตาแผ่วแถวทางกระสัง นะครับไม่ฝนไม่ใช่ฝนตกหนักนะเป็นฝนบางๆ เป็นกลุ่มฝนเล็กๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ วันนี้ทางช่วงภาคตะวันออก แทบจะไม่มีนะครับอากาศร้อน นะครับอากาศร้อนคืนนี้ แล้วก็ทางภาคกลางตอนล่างไม่มีนะครับ วันนี้แดดดีนะครับภาคกลางตอนล่างแดดดีแล้วก็ทางตอนบนมีฝนอยู่ก็คือทางช่วงนครสวรรค์ ทางนครสวรรค์ทางโกรกพระทางมาบแก่ ทางทับทันนะครับ แล้วก็ ทางทุ่งนาทางเมืองกาลุง ทางวัดสิงห์ทางชัยนาททางอำเภอสังขบุรี ทางหันคานะครับทางซัพพยาเตรียมตัวรับมือนะครับ อำเภอสังขบุรีตอนนี้กำลังตกหนักนะครับแล้วก็อินบุรีคือด่านต่อไปทางอินบุรีทางหนองสีนวล นะครับเตรียมตัวรับมือ ทางช่วงดงมันนะครับเตรียมตัวรับมือครับชุดใหญ่กำลังไป ทางตอนล่างวันนี้ไม่มีนะครับก็คือทางช่วงวงเวียนสระแก้วนะครับ ก็อาจจะมีในบางพื้นที่แต่ว่าโดยภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้ไม่มี นะครับทางสิงห์บุรีอ่างทองอ่าสุพรรณเนี่ยไม่มีนะครับวันนี้แดดดีแดดร้อน ทางอู่ทองสองพี่น้องนครปฐมบางเลนราชบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม แดดดีครับวันนี้วันนี้ไม่อากาศอากาศร้อนวันนี้ต้องเปิดแอร์นะครับ อากาศร้อนแล้วก็ทางเพชรบุรีนะครับก็มีอยู่ในช่วง ช่วง สิบห้าถึงสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วพอในช่วงเย็นๆกลุ่มฝนก็กระจายหายไปนะครับทางช่วงเพชรบุรีแล้วก็ ทางช่วงประจวบนะครับไม่มีวันนี้นะครับในช่วงเย็นไม่มี นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูแนวโน้มจากภาคใต้เนี่ยวันนี้นะครับ วันนี้ปริมาณของฝนลดลงทางภาคใต้ก็อาจจะมีประปรายบ้างแถวทางนครศรีธรรมราช แถวทางชว่าง แถวทางลานสกาโคกยาง แล้วก็ทางคลองงานะครับทางพรมโลกเท่านั้น ในพื้นที่ที่เหลือนะครับแล้วก็ทางจังหวัดตรังก็อาจจะมีบ้างทางช่วงจังหวัดตรัง ทางทุ่งส้มปอยทางทุ่งนาทางไทรงามลำแขง นอกนั้นพื้นที่ที่เหลือนี่แทบจะไม่มีนะครับล่าสุดนะครับมีรายงานด่วนเข้ามานะครับประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดนะครับเรื่องของพายุดีเปรสชัน ในบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับออกประกาศเมื่อช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ณวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือวันศุกร์วันนี้นะครับ เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาของวันนี้ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุดีเปรสชันบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบ องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า องศาตะวันออกมีความเร็ว สูงสุดใกล้กับจุดศูนย์กลางที่ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆนะครับ โดยมีแนวโน้ม ที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป แล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านทางไต้หวันนะครับ ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทย และพายุนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย จากการอัปเดตล่าสุดนะครับ จากนั้นเรามาอัปเดตพื้นที่เสี่ยงกันนะครับ จากกรมอุตุนะครับ แผนที่เสี่ยงภัยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้เสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ภาคเหนือนะครับ มีพื้นที่สีแดงด้วยกัน สาม จังหวัดก็คือจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา แล้วก็ทางจังหวัดน่าน พื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พื้นที่สีแดง สี่ จังหวัด จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร และทางจังหวัดนครพนม พื้นที่สีเหลืองครับ คือจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางเป็นพื้นที่สีเหลือง สอง จังหวัด คือจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ทางจังหวัดราชบุรี ก็คือจังหวัดด้านรับมรสุมนั่นเองนะครับ ทางช่วงภาคตะวันออกพื้นที่สีแดง สอง จังหวัด คือจันทบุรี แล้วก็ทางจังหวัดตราด พื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดระยอง ทางช่วงภาคใต้วันนี้พื้นที่สีเหลืองนะครับ สอง จังหวัดคือจังหวัดระนอง และจังหวัดพังงา สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากว่าสภาพอากาศในประเทศไทยหรือว่าข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยามีการอัปเดตเช่นไร หรือว่าเส้นทาง ของพายุดีเปรสชันลูกล่าสุดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการพัฒนาเช่นไร เดี๋ยวแอดมินจะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับ มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไป นะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ขอฝากคนละหนึ่งกำลังใจ หากท่านใดที่ดูแล้วเห็นว่าพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมด สำหรับการอัปเดตกับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกราบตัวลากราบสวัสดีทุกท่านครับกราบสวัสดีครับ